การถ่ายเทน้ำหนักนะครับ การถ่ายเทน้ำหนักเนี่ยก็เปรียบเหมือนมีขวดน้ำอยู่ครึ่งขวด แล้วก็วางไว้แนวนอนนะครับ น้ำก็เวลาเราขับขี่น้ำมันก็จะสวิงไปสวิงมาอยู่ในรถเนาะอ่ะ
ครับ
ทำไมเราถึงต้องรู้เรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันส่งผลโดยตรงกับการยึดเกาะของรถ หรือเรียกว่ากริปนั่นเองนะครับอ่ะน้ำหนักของตัวรถจะถ่ายเทรอบๆจุดหมุน แน่นอนสมมุติเรานั่งอยู่ตรงกลางของน้ำแดงๆเห็นไหมเมื่อเราน้ำมันวนไปวนมามันก็แกว่งถูกต้องไหมถ่ายเทรอบๆจุดหมุน เมื่อเกิดการถ่ายเทน้ำหนักทำให้การยึดเกาะถนนโดยรวมของรถลดลง แน่นอนก็ย้อนกลับไปที่แรงกดแนวดิ่งเมื่อกี้ เมื่อมีแรงกระทำไปที่ยางด้านหน้า หรือเร่งด้านหลังก็คือเหมือนเหมือนถ่ายน้ำหนักรวมๆอ่ะการยึดเกาะโดยรวมอาจจะลดลงไป อันนี้ไปตามสูตรฟิสิกส์เลยนะอาจจะหายไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะครับ น้ำหนักถ่ายเทอย่างไรตอนเข้าโค้ง เมื่อเราอ่ะกลับมาที่รูปนี้อีกแล้ว เหมือนตอนเรื่องของโค้งขวาเลยนะครับ เมื่อตอนเราเบรก grip หนึ่งร้อยรถมาตรงๆนะครับ ก่อนเบรกก่อนเบรกขออภัยนะครับ ก่อนถึงจุดเบรก แต่พอเราเมื่อเราเบรกไปที่ด้านหน้า น้ำหนักถูกถ่ายเทไปด้านไหน
ด้านหน้าครับ
ด้านหน้า ท้ายยก อ้าว ท้ายยก จากเมื่อกี้ยี่สิบห้าสี่ล้อ รวมกันเป็นหนึ่งร้อย อันนี้น้ำหนักถูกชิปมาด้านหน้า สมมุติล้อละสิบกิโล
ครับ
เป็นไง ข้างหน้าถูก transfer มาสิบเออขอโทษครับ ถูก transfer มา มาห้า รวมกันเป็นแล้ว จากยี่สิบห้า บวกห้าเป็นสามสิบ อันนี้ก็เหมือนกัน บวกห้านะครับ บวกห้า รวมกันเป็นสามสิบ แล้วมันหายไปไหนอีกสิบ นี่ไง ที่ท้ายมันลอยๆเนี่ย ยกๆเนี่ย การยึดเกาะโดยรวมลดลง อันนี้ก็จะเข้าหลักสูตรฟิสิกส์ก็เอาเป็นว่า
ครับ
มันจะทำให้ท้ายเบามากๆเลย นี่จะเกิดขึ้นในกรณีรถขับหน้า ที่แบบท้ายยกล้อล็อกสามล้ออะไรอย่างเงี้ยเรียกสามล้อเป็นต้นนะครับ อ่ะ เราเรียกอาการนี้ที่เกิดขึ้นว่า drive นะครับผม ถัดมาช่วงที่เราเลี้ยว น้ำหนักโดยรวมจากเมื่อกี้หน้าสามสิบสองอันใช่ไหม กลายเป็นเลี้ยวขวาน้ำหนักไปด้านไหน
ด้านซ้ายครับ
ด้านซ้าย กลายเป็นซ้ายเป็นไง สามสิบสามสิบแทนนะครับ อันนี้คือ ideal นะ นะครับ ideal นะ ไม่ต้องแบบจริงจังมากนะ เป็น concept เฉยๆ จะเห็นได้ว่าล้อด้านนอกมีน้ำหนัก แต่ล้อด้านในเป็นไง เบาไหม
ไม่ค่อยมีครับ
เออ มันก็กลายเป็นว่า เฮ้ย ด้านใน เราจะทำยังไงให้ด้านในมันจิกโค้งก็ต้องพยายามรักษา balance น้ำหนักของด้านในให้ดี ไม่งั้นอย่างเงี้ย ล้อซ้ายยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ รถยิ่งถลายออกไปด้านซ้ายถูกต้องไหม
ครับ
อ่า เป็นต้นนะครับ อันนี้เราเรียกกันว่าโร ถัดมาช่วงสุดท้ายช่วงเร่งนะครับ เบรกเลี้ยวเร่ง เร่งก็คือ สควอต ออกไป น้ำหนักจะถูกถ่ายเทกลับไปด้านหลัง หน้าเชิด เห็นไหมหน้ามันเบา หน้าเชิดเป็นไง กริปด้านหน้าเป็นไง
น้อยครับ
อาจจะเหินออกไปด้านนอกโค้งได้ เป็นต้นนะครับ
ครับ
โอเค อันนี้เรียกว่าคอนเซ็ปต์ให้เราเข้าใจเฉยๆ ทีนี้เราจะจัดการกับการถ่ายเทน้ำหนักอย่างไร พยายามถ่ายเทน้ำหนักให้น้อยที่สุด แต่ไม่ใช่บอกว่าพี่ฮงบอกว่าถ่ายเทน้ำหนักให้น้อยที่สุดพวงมาลัยไม่หมุนเลยหลังจากนี้หมุนน้อยๆเลยไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนที่เราเจอกันเดี๋ยวพี่จะบอกสอนว่า ถ่ายเทน้ำหนักให้น้อยที่สุดมันคือ มันคือการเลี้ยวเนาะ
ครับ
ไอเทน้ำหนักเกิดจากการเลี้ยวการเบรกการเร่ง ถ้าเราเลี้ยวแรงมากๆรถกระชากไหม
กระชากครับ
เออแต่ถ้าเราเลี้ยวน้อยเกินไปรถมันก็ไม่เลี้ยวถูกต้องไหม
ครับ
อ่าฉะนั้นคือเราต้องหาความนุ่มนวลที่มันเจอที่เราต้องหานะครับแล้วก็ความพอดีของการเลี้ยวจุดที่เราเรียกว่าพอดี ฉะนั้นสองอันนี้รวมกันแล้วเราเรียกกันว่า แม่นยำ อ่าอันนี้คือสิ่งที่นักแข่ง เรียกว่าควรต้องมีเลยความแม่นยำ
ครับ
นะครับ โอเคอ่ะ